เข้าไปล่อลวงมันหน่อย
เขาบอกว่านกบินอยู่
อ๋อ
บนฟ้า
น้องสงสัยมึงเป็นใคร
โอ้มันทำตามน้องนนท์ด้วย ว้าว มันทำตามน้องนนท์ นนท์มันจะโดดลงมาแล้ว
มันจะโดดอ่ะ
ทำท่าจะโดดแล้วนนท์ ทำท่าแบบนี้เป็นไหมมันว่า
กลัว
ควร
น้องผูกขาไว้อยู่ใช่ไหม
ถูกถูก
กลัวน้องแบบเป็นไร
ทำท่าเหมือนจะโดด
เหมือนกูเป็นนกสปีชีส์หนึ่งเหรอ
มันทำเหมือนน้องนนท์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาน้อง ตาน้องแบบ ตาน้องแบบ
เอาข้าวโพดให้น้องได้นะคะ
อ่า
อุ้ย
ไม่กัดนี่ให้ง่ายเลย
ไม่ไม่กัด
น้องดูแบบแปลกๆกับหนูอะค่ะ
ไม่กัด
น้องดู
ไม่เราก็จิกอยู่
เนี่ยไม่เอาเอาไป
แต่ว่านี่ให้แบบนี้มันก็ไม่กัด
ไม่กัด
แม่น้องดูแบบแปลกๆกับชุดหนูหรืออะไร
ใจกล้าหน่อยสิ
น้องมันหยึกยักมันก็เลยกลัว
สักอย่าง
กล้าหน่อยกล้าหน่อย
มันอยากกินดอกไม้
ไม่เอา
เอาดิ
กล้าหน่อย
ไม่ไม่อยากเจ็บตัว
ไป อุ้ย
ไม่
บัณฑิตใจกล้าหน่อย
เออกล้าๆหน่อยไม่ตายหรอกอย่างน้อยแค่
มันมันกระโดดไม่ถึงเลยค่ะนี่
กล้าหน่อย กระโดดไม่ถึง
น้องจะจิกมือไหมอ่ะ
ไม่เจ็บ กล้าหน่อย
แม่ถ้าโดนเจ็บตัวน่ะ
ไม่เจ็บ
มันจะคาบข้าวโพด
อย่าโยนนะ
นนอย่าอย่าล่อมันสิจะให้ก็ให้
มันจะไปเอาข้าวโพด
ใจไม่ได้พอทุก
เร็ว
เนี่ยน้องก็เห็นหมอตอนมันกินนะเห็นหมอมันใส่มือมันหยิบอะ
คน มันจะกัด